นี่ครับ เพิ่งกลับจากทำงานกันนะครับ มาดูกับข้าววันนี้ครับอันนี้แกงแกงคั่วแลน ใส่หน่อไม้ดอง
ผมกินแนะนำเหรอ ไก่เป็นตัว
กินมากินมากล้ากินแล้วเนี่ย อันนี้ผัดเครื่องในไก่ครับ ผัดเครื่องในอันนั้นปลาร้าสับครับ
นี่อะไร
ปลาร้าสับจากหนองคาย อันนี้ไก่ทอดครับ นะครับ
นะตั้งมานะ
เพิ่งกลับจากทำงานกันนะครับดูชุดยังไม่เปลี่ยนเลย กินข้าวก่อนครับ เอาเลยเลย
คนเดียวก็มี
เห็นไหมแม่ โบกกันนะ เสียพักวะ
บอกว่าไง ก็เอาตังค์มาเอาของพี่นะ แต่พี่โทรศัพท์
ไปไหน
ซื้อจังเพื่อนด้วย
ว่าจะได้
อ๋อแต่ว่าจังไหนมันโฟนเลยถามเรื่องของเพลงมั้ง
หืม ลูกที่มาตักของ ปล่อยยัง
ขวดกระป๋อม
หัว เราก็บล็อกหนังมันนั่น
อืมลองใส่ได้ก่อน แซ่บนี่หนังเหนียว เป็นห่วงกับปลูกกระดาษผมพยายามตกเลยจำดีๆเลย
เริ่มไปว่าซื้อไก่มา เอาอย่างก็โอ้ไปกูไปคือแย่งแย่ง
ไปยืนบังกล้องแค่นี้ก็ได้ นี่ครับ ไก่ครับไก่ ซื้อเดี๋ยวไก่มาไม่ซื้อคนเดียวมา คิดได้ไงวะ
ลุงบอกผมเนี่ยเหมือนไกลหรอพ่อพี่
คิดได้ไงวะ
ตกลงจะกินข้าวเจ้าหรือกินข้าวเหนียวเสียดาย
กินเนาะก็ซื้อข้าวเหนียวมาเนาะสูเนาะ
นึ่งข้าว
นี่ตัวยังกินเตะไปตึงว่าเพื่อน
ผู้ใดมาซื้อมาเพียเดี๋ยวนี้ฮะซื้อมากินผู้เดียวได้นี่
มาแกลูลู
มาแซ่บไก่ เป็นเป็นตะกินก็ทั้งมาแซ่บ
รับเกียร์ไหม
ยกพี่วะ
หืม
ยกไปเลย อืมเด้อ
อืม
นี่มาแก
อืมเอาเลย
มาแกวอเตอร์
ว่าเจอไอเย่เลยเดินเย่
อืมนะ
โอ้ นี่นะ อืมอืม
เรากินแบบฝรั่งนะครับฝรั่งอย่างนี้
เดี๋ยวน้องไอ้โทรมา เอ้ยรู้ไหม วางเดี๋ยว
อะไร
ไปทุบไม้เหรอเนี่ย
อยู่ทุกไม่เนี่ยหรอน้ำมันเขาก็ไม่จ่าย ไม่ทำไม่จ่าย
อีกกี่วันกัน กี่วันจะกลับนะ หอมหอม
ตอนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่สิบเท่าไหร่ สิบยัง
ติดนี่มาดิ ตายแล้ว นั้นน่าว่าจะเอาไปดีจริง ใจ
โอ้ย
อุตส่าห์เลือกอย่างดีนึกว่าขาหนึ่งว่ามันข้อ
ไก่ก็ยังตากโดนเลย อยากมาเห็นตัวจังแต่ไปได้แน่
กินไก่น้ำกันเด้อครับ
นี่น่ากินอยู่ไหม
เมื่อครับ
เอาไปเนี่ย
ไก่ย่างข้างทางครับ ไปลาดตระเวนมาพ่อไก่
อืม
ไก่ลงครับ
ขนาดเขาเซเว่น
ไก่ทหารพรานเมื่อกี้นะเอามาโต๊ะ
ขนาดเขาเซเว่นแล้วยังออกมาเนาะเห็นไกลข้างนอก
ไก่ลงไก่ลง
มาโจ้เนี่ย โจ้
เดี๋ยว
โจ้ โจ้
เราให้ไก่ตัวพ่อมือเนี่ย
ได้โดนเดียว
อืม ฮะ ก็น้องแจงลูก วิโนลิน ผมก็ต้องโต๊ะแบบนี้ยัง ป้าเปิดหน้าต่าง มีประมาณเรือนน้ำเลย สามล็อก ไม่ใช่เป็นห้องไว้ตอนรับบักตั้งอีกหรอก เวลามันไปบ้านผมประเทศบ้านหลังห้องนั้นเป็นห้องรับแขกแต่ผมจะประมาณกันไปซ้ำสามล็อกโซฟาแบ่งได้
ทำไมต้อง ห้องนั้นด้วย
หรือจะเอาแบบ นะ โซฟาคู่ไอ้ พับเป็นเตียงนะโซฟาคู่สองอัน
เอาแบบไหนก็ได้พี่ว่าแต่มึงท่าโค้งๆได้นี่
แบบก็คงไม่ได้ลำบากใช่ไหม
ทำดาวดึงข้อไว้ให้มันกันนะ ไม่บอกเลย
ถึงท่าไหนเรามีเราถึงพ่อ
มึงมาทำเด็ก
เอาก็มันโหนไว้ละ
ฮะมึงมาสนามเด็กเล่นเลยไหม
เอา เอาแบบปรับระดับได้นะ
มึงก็ปีนขึ้นให้มันปีนขึ้นมาไปทั้งถือเลยให้มันนอนหงายมึงโดดลงมาทับมัน
งั้นผมว่าเอากันบนต้นไม้ไม่ดีเว้ย
อะไรเขาเรียกว่าหนุมานทิ้งดิ่ง
อันนั้นไม่ใช่เฮีย โอ้ยบอล
<laughs> วัน
โอ้โหเทน้ำใส่แล้วต้น
ตกแล้วปวดน้อย
พี่จิบนิดเดียวเองเมื่อกี้ <laughs> วันใส่เป็นดึกเลย
มาเรียว
โอ้
จริงๆกับพี่วุฒิ พี่จะใส่ขวดน้ำไหมขวดนึงแล้วก็เทใส่แก้ว ผมนึกเกิดปุ๊บยกขวดตาม
เจ็บเลย
เสียไหมใส่ใส่น้ำเลย
เป็นไงบ้าง ฮะ
มันเสียไหมใส่น้ำเลย
เดี๋ยวอะไรอะไรนี่เลย
กินได้ ก็เหมือนที่พี่กินน้ำตามมันแหละ
มันไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ
เออผมนี่ก็นี่เลยวะ โอ้ย
เออ
โป้มเลยวะ
ไก่ยังเป็นตัวเป็นยัง
กินข้าวหน่อยๆกินใกล้หลายๆจากว่า
ไม่เคย
ไก่กูซื้อมาสามตอนกันยังสามตอนนี่ก็
กินแล้ว
โอ้ตัวนึงมัน
บางทีก็ซื้อเดียวเนี่ย ซื้อได้กันเดียวกันดิ
นั่นตัวใช่ไหม
เอาเอาเอา
มา
ไก่ย่างไหม
ไปยังไก่หมุนเนี่ยตัวนึง
มันเอาซื้อไก่มาเลย
ฮะ
ซื้อแต่ข้าวเหนียวมากันดีแหละ
ไปลองครับพี่ น้องไอ้นั่นบอกให้มาหา
มีแต่คนบอกให้กูนอน
ใครอะ
เยอะแยะ
ผมนี่คนหนึ่ง แต่อยู่ที่พี่นี่
กูไม่เหลือนะกูอยากกินข้าว
พระก็บอกว่า
ครับ
มือขวาทับมือซ้าย ขาขวาทับขาซ้าย หายใจเข้าพุทหายใจออกดู ไปเรื่อย
พูดอย่างนี้กูบันทึกกล้องไว้แล้วนะ
พุทโธพุทโธ แล้วคุณก็จะเห็นแสงสว่างนั่นเอง มันก็มีจริงอยู่
โอ้ไม่เห็นแสงสว่างข้างบน
เร็ว มันจะมีจุดวืบแล้วก็วาบวืบ
ก่อนที่จะมองเห็นแสงสว่างพี่ต้องเห็น
ท้องมันดึงหนู
แก้วแล้วก็เสริมแข็งแล้วก็มีเบียร์เต็มตลอดเวลา พอมองไปปุ๊บมันเต็มปุ๊บอ่านั่นคือแบบ
อันนั้นมันหลายจุดพี่อันนี้จุดเดียว
<laughs> มึงไม่เขาเพ่งกันเขาแต่ว่ากรรมการเพ่งแก้ว เดี๋ยวไม่ใช่เพ่งพี่ก็เพ่งแก้วเหมือนกัน
ดูได้กินข้าวเหนียวเบิดมั้ยมันไหลวะ
มีคนเหนียวบอกลายยังไม่กินเบิร์ดไหม
เออ
โอ้
เงือดไหล
ลองไปดูด้วยแล้วมากินเขาเนี่ย
เพื่อนน้องเพื่อนนุ่ง
ซื้อไก่มาเป็นโตข้าวเหนียวจากห้าบาทก็บ่ซื้อไหม สมองมึงคิดได้ไงวะ
โอ้ฝนกระตกเนาะมาข้างกันแล้วนี้
ตอนนั้นมันหิวไว้ผมก็หิวกันคนละเกินไปกันว่าไกล
ได้หิวแล้วบ่คิดบอกว่าซื้อไก่มาจะกินกับหยัง กินของยังบ่
คือจังผมมาจากจะแน่นี่ผมกินเหรียญผู้เดียว
โอ้
กินไก่กับพวกตีสามทีวะ ไก่หุ่น
ตีนไก่ครับ
เราวะ ชุดตาตีไปหายไปไหนมั้ย ไม่ใช่ตั้งหลับในเนาะ
เอาเอาไหมหรอ
อืม
เอาไหมปะ
อืมครับ หล่นกันไปแป๊กนึงเต็มเต็มเกินโอ้โหที่หักแต่มันหอมหอมเนาะ หอมปะ
เอา ทำไปดองมันบ่ไม่กินครับ
อืม เพราะไปดองแล้วมันไม่กินหอมนี่มันกินหอม น้ำจิ้มมันไม่แซ่บมันต้องน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มพริกป่นเนาะ น้ำจิ้มหวานๆไม่ทำ
ต้องต้องจิ้มตำ
โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ